เอามาดูนะครับ จากทีมงานไหนเนี่ย หันหน้ามาหน่อยสิ
โนทีมครับ
โนทีมนะครับ
หลิวคนจน
เดี๋ยวคนจนนะครับไม่มีใครคบนะครับ นะฮะ
เขาจนเกิน
เหยื่อก็ขอคันยืมนะครับ มาดูตัวนี้ไซส์อะไรนะครับ คาดว่าเป็นเป็นปลาอะไรพี่
น่าจะยี่
น่าจะยี่สิบหรือยี่สก
ยี่สกนะครับ
อ่าน่าจะยี่สกนะฮะพี่แกบอกว่าน่าจะยี่สกนะครับนะครับบอก บอกกลางวัดบ้านสังขะนะฮะมาชมกันดูนะครับว่าตัวนี้จะอยู่หรือจะหลุดนะครับ นะ action ดีๆนะครับ นะ หลิวคนจนนะครับ
ว่าสั้นลายไงตาช่าง
อ่าตอนนี้
ล่าหาค่าน้ำมันอยู่นี่
รางวัลนำอยู่แค่ตัวละโลเศษๆแค่นั้นเองนะครับตัวนี้ถ้าหากขึ้นได้มีโอกาสรับรางวัล หนึ่งพัน บาทนะครับจากร้านสังทองฟิชชิ่งนะครับ นะฮะ ดูนะครับดูตัวนี้นะครับ นะฮะ พี่แกก็ช่วยตักกันคืนนะครับนี่ฮะมิตรภาพของนักตกปลานะครับช่วยกันตกช่วยกันตักนะครับ
คนตักเหนื่อย
นะฮะ ลุ้น ลุ้นกันบ้างแช่งกันบ้างเรื่องปกตินะฮะนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่แช่งอยู่นะครับ นะฮะ ทีมงานหลิวคนจนนะครับนะฮะ ไม่แน่จริงไม่มาร็อกนะฮะพี่แกว่าอย่างนั้นนะครับนะฮะ โอ้ยตัวนี้นะครับ อ่าผม ผมสันนิษฐานนะครับ น่าจะเป็นปลา ยี่สกนะครับ
เพราะมันวิ่งออกอย่างเดียวเมื่อกี้
น่าจะเป็นปลายี่สกนะครับ วิ่งออกอย่างเดียวนะครับ มาลุ้นกันดูนะครับ นะฮะบอกแล้วนะครับบ่ายๆต้องเข้านะครับบ่ายๆต้องเข้านะฮะ
นี่ข้อเดียวจริงๆเลย เออข้อเดียวสับทันก็ทัน
พี่แกบอกว่าข้อเดียวนะครับทุนใครมีหลายข้อหักทิ้งนะครับใช้ข้อเดียวครับ นะฮะ อันนะ อันนี้เสื้อเหมือนเหยื่อตกปลาสายหลอนเลยนะครับได้ยืมเหยื่อแกไหมนี่
ไม่ครับ
โอ้ยสร้างชื่อให้สายหลอนบ้างก็ไม่ได้ นะฮะ มาลุ้นกันดูนะครับผ่านไปสองนาทีแล้วนะครับค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆอัดค่อยๆงัดค่อยๆเยอะนะฮะตัวนี้เอาขึ้นให้ได้นะครับตัวนี้อาจจะมีเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทกลับบ้านนะครับ นะฮะ
แกเดินทางมาไกลแล้ว
อุ้ย ตัวอะไรพี่ตัวอะไร
อีโซก
ยี่สกนะครับยี่สกตัวนี้ไซส์น่าจะประมาณสัก สี่ห้าโลเหมือนกันใช่ไหมฮะ
น่าจะประมาณสามสี่นี่แหละ
น่าจะประมาณ สามสี่ นะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงก็จะให้ ไปลองชั่งไว้นะครับวัดน้ำหนักกันไว้ดูนะครับนะฮะเพื่อตอนบ่ายปลาจะขึ้นเยอะนะครับจะได้ไม่ต้องไปเอาปลาออกจากกระชังมาชั่งนะครับ หากอยู่ถึงห้าโมงนะครับมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลได้นะครับจากร้านถังทองฟิชชิ่งนะครับมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับ นะฮะ
กลับก่อนเดี๋ยวเมียโทรมาเดี๋ยวแกกลับเลย อะไรพี่
ยี่สกนะครับ ไซส์ประมาณสักสี่ห้าโลได้นะครับ อย่างน้อยนะครับ ชุมชนบอกว่าที่นี่มีไซส์เป็นสิบกิโลนะครับมีไซส์เป็นสิบนะครับ
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเกาะหางกับเกาะเงี้ยงนะครับ ผมปล่อยคืนเนื้อฟาว
อุ้ยเต็มปากครับ
เต็มปากครับเห็นแล้วอะ
เต็มปาก
นะฮะใจเย็นๆนะครับพี่แกบอกใจเย็นๆนะครับ ตัวนี้อาจมีรางวัล หนึ่งพัน บาทนะครับ
อัดเลยคนถ่ายร้อน
อืม อย่าว่าจังสั้น
พี่บอกอย่ายุอย่ายุนะครับ
ผมยิงบ้าพลังอยู่
ใช้เวลาแค่สามนาทีถือว่าไม่นานนะครับ เมื่อเช้าพี่แกใช้เวลาถึง เจ็ดแปด นาทีนะครับ
อะไรครับเสือดำป่ะ
นะฮะ
มังกร
ไม่ใช่
คันยืมนะครับคันยืมนะฮะยืมเข้ามาลืมถามยี่ห้อต้องขออภัยด้วยนะครับ
ไดว่า
นะฮะ
ของไดว่า
ดู action คันครับ
มาแล้วครับคุณผู้ชมมาแล้ว
ไปสี่ห้า
นะฮะ
เต็มปากครับ
ตัวนี้เลยฮะ
โอ้ตัวใหญ่
โอ้ใหญ่กว่า
เลยนะฮะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
เมื่อเช้าครับ
ไปเนี่ยเยอะ ใหญ่กว่าครับ
ใหญ่กว่าเมื่อเช้าครับ
ตัวใหญ่ใหญ่กว่าเมื่อเช้านะครับ
ห้าหกโลเลย
นะฮะ
ตัวนี้เยอะ
กอดนะพี่กอดนะ
อ้าวถ่ายรูป